สวัสดีครับผมกลับมาพบกับเพจ Slingshot-TH อีกแล้วนะครับ คลิปนี้ก็จะมาให้ดูยางนิดนึงนะครับผมพอดีมียางใหม่เข้ามาเนาะ ตัวนี้จะเป็นสูตร อ่า RH ยี่สิบขีดหนึ่งนะครับผม เป็นสูตรที่ใช้ยิงในท่าหลังหูนะครับ ตัวนี้จะเป็นสำหรับมือใหม่นะครับ เป็น RH ยี่สิบขีดหนึ่งนะครับ ขีดหนึ่งคือสำหรับมือใหม่ นะครับ ก็มาให้ชมกันเพื่อมีคนสนใจนะครับผม ก็สำหรับมือใหม่ผมแนะนำเป็นยางที่ ใช้สำหรับมือใหม่ จะแนะนำมากกว่ายางพวก ขีดสองขีดสามนะ มันอันนั้นคือกลัวว่าจะแข็งเกินไปยิงไม่ได้นะครับผม สั่งไป หรือว่าอยากจะสั่งทั้งหมดเลยก็ได้ นะครับ อยากจะสั่ง RH ยี่สิบขีดหนึ่งขีดสองขีดสามอะไรพวกนั้นนะครับ ก็สั่งได้นะครับทีละห้าคู่นะครับ เพราะว่าผมขายขั้นต่ำห้าคู่แล้วเนาะ นะครับ ก็ เป็นยางพร้อมยิงนะครับ ถ้าสนใจยังไงก็ติดต่อมาได้นะครับ เพจ Slingshot-TH นะครับผม นะครับยางสูตรของอินโดนะครับผม ก็เดี๋ยวเร็วๆนี้เดี๋ยวจะทำคลิป ทดสอบความ ทนนะครับของยางโดยการยิงสองร้อยลูกนะครับ ก็ ยังไม่ว่ายังไม่มีเวลาว่างเนาะนะครับตอนนี้ นะครับ ก็ถ้าสนใจสั่งยางได้นะครับผม โอเคครับผม